สวัสดีครับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปด INSIDE นะครับวันนี้เราจะพาไปดูความเคลื่อนไหวของชาติในอาเซียนชาติอื่นๆนะครับอย่างเช่นเวียดนามกันบ้างนะครับในช่วงเวลาที่ฟุตบอลของทั้งโลกหยุดชะงักจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับฟุตบอลวีลีกเวียดนามก็หยุดเช่นเดียวกันนะครับฟุตบอลลีกจะกลับมาเตะในช่วงปลายเดือนมีนาคมเป็นอย่างน้อยนะครับที่อาจจะเลื่อนออกไปอีกนะครับส่วนทีมชาติเวียดนามเนี่ยนะครับโปรแกรมต่อไปจะเจอกับมาเลเซียซึ่งก็เลื่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไปเตะกันในเดือนตุลาคมเลยนะครับในช่วงระหว่างหยุดพักเล็กแบบนี้หยุดพัก ช่วงเวลาของการที่จะหลบให้กับไวรัสแบบนี้นะครับทางเวียดนามเองก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุนซือใหญ่อย่างปาร์ค ฮังซอโค้ชชาวเกาหลีใต้ของเวียดนามนะครับช่วงนี้ไม่สามารถที่จะไปดูนักเตะในฟุตบอลลีกได้ไม่สามารถที่จะไปติดตามฟอร์มการเล่นต่างๆนานาได้แต่ปาร์ค ฮังซอนะครับซึ่งอยู่ในเวียดนามมาแล้วสองปีนะครับก็มีแนวทางที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการสื่อสารกับนักเตะชาวเวียดนามให้ดีกว่าเดิมนะครับเขาอยู่มาสองปีนะครับเขาพูดภาษาเวียดนามได้ไม่มากนักนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการนับเลข một hai ba หนึ่ง สอง สามประมาณนี้ทำได้นะครับหรือว่าจะเป็นคำน่ารักน่ารักอย่างว่า em đẹp lắm คุณสวยมาก anh yêu em ฉันรักคุณเรื่องง่ายๆแบบนี้ปาร์ค ฮังซอพูดได้แต่ว่าการที่จะพูดกับนักฟุตบอลให้ลึกซึ้งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแม้ว่าเวียดนามจะมีล่ามให้กับปาร์ค ฮังซอนะครับเป็นล่ามที่แปลจากเกาหลีเป็นเวียดนามนะครับซึ่งก็ถือว่ามีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันทำให้ปาร์ค ฮังซอทำผลงานในการพาทีมชาติเวียดนามนะครับคว้าแชมป์ทั้งฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับทั้งแชมป์ซีเกมที่ผ่านมาแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องการจะสื่อสารกับนักฟุตบอลเวียดนามด้วยความรู้สึกและอารมณ์นะฮะที่มันมีมากกว่าการที่จะต้องถูกแปลผ่านล่ามนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ปาร์ค ฮังซอจึงได้ประสานงานกับสมาคมฟุตบอลเวียดนามนะครับเขามีที่ปรึกษาฝ่ายภาษานะครับในการที่จะ เข้าไปเรียนภาษาเวียดนามนะครับเป็นการเรียนเพื่อสนทนาอย่างลึกซึ้งนะฮะโดยที่นอกจากปาร์ค ฮังซอแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ทีมชาติเวียดนามซึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับสตาฟโค้ชที่เป็นชาวเกาหลีใต้เข้าไปเรียนภาษาในครั้งนี้ด้วยนะครับนัยยะในเรื่องนี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่านอกจากปาร์ค ฮังซอจะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อพูดภาษาเวียดนามให้ได้แล้วเขาก็น่าจะมีแผนการในการที่จะอยู่เวียดนามมากกว่าสองปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับว่าอาจจะอยู่ต่อไปอีกสองปีสามปีเพื่อทำทีมชาติเวียดนามในระยะยาวเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะอยู่ในระยะยาวสิ่งที่สำคัญสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือการที่จะต้องพูดภาษาท้องถิ่นให้ได้นะครับเพื่อที่จะ ได้พูดคุยได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทีมชาติเวียดนามที่เขารับผิดชอบทำงานอยู่นะครับย้อนกลับมาดูที่เมืองไทยเรานะครับวันนี้เนี่ยอากิระ นิชิโนะยังใช้ล่ามที่จะแปลภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยอยู่นะครับซึ่งแน่นอนว่าอากิระ นิชิโนะมีเวลาทำทีมชาติไทยน้อยกว่าปาร์ค ฮังซอเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลังจากนี้ไปอากิระ นิชิโนะเองก็คงต้องพยายามที่จะเรียนรู้ภาษาไทยและก็พยายามที่จะสื่อสารกับนักฟุตบอลไทยด้วยภาษาไทยในรูปแบบ one by one หรือหนึ่งต่อหนึ่งให้มากขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของทีมชาติไทยเช่นเดียวกันครับ